สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามค่ำยามมืดพี่น้องนะครับเย็นวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะผมมากินข้าวแลงนำกัน มากินข้าวแลงกับเจลอตเตอรี่
จ้า
อ่ะสวัสดีครับเจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับมากินข้าวกับเจกิ๊บเก๋เจคนสวยพี่น้องนะครับท่านผู้ชม
มองเก้ามองเดิม
เบิ่งเมนูนะครับ ป้าเจ
จานไหนบ้างออม
พี่น้องเอ้ยนะครับ
ออมไข่เนี่ย
อาหารบ้านเฮา เขาเรียกว่าแกงอ่อมพวงไข่พี่น้องเบิ่งแกงอ่อมพวงไข่
เสีย
จังไหนคือว่าแซ่บเจ
เอาเจซิมแล้วเนาะ
เอาตี
ย่องจะขวางมั้ง
ผมมามันแซ่บย้อนอุมามิอุมามิเด้
โอโอมามินี่เลิศอยู่แล้วเพราะว่าเลิศ
เลือดอยู่แล้วปะเจ ขาดบ่ได้พี่น้อง
ขาดว่าได้โอมามิน่ะ
นัวโสตายเจว่า
เบ้าเถาอยู่น้ำเจได้กันโอมามินี่
อุมามิ
โอ้ยเราม้วนม้วนกันเด้อจ้า
อ่าความนัวบ่ต้องห่วงพี่น้อง
บ่ต้องห่วงเจจัดให้
เออความนัวเจจัดให้
เทปไปก่อน
<coughs> ผู้ใด
นี่ยังอะไรแม่หมู
ปลาทูมัน
ปาดเอา
อาด
แหนมไก่ย่างอันนี้อันนี้ปลาทูยังไม่ไม่มัว
ส้ม ปลาทูมันค่ะ
ปาดปลาทูปลาทูกับปลาทูมัน
ว่าเป็นตะก้นมั่นที
คนก็มัน
เออ คนกับมัน
มันเยอะ
เออ
เอาถุงมาอย่างมาห่อบ่นี่
เอา
ห่อกับข้าวกับบ้านบ่
ไม่แต่หอเมีย
อันนี้ปลาจอมพี่น้องไปได้มาตาตลาดไอ้ คำบิดบ่
แมนคำบิก
คำบิดใครจะว่าเจ้านี่อร่อยพี่น้องเบิ้ง รีวิวเห็นเหมือนกันนะหมุน ปลาจอมปลาจอมปลายังปลาซิ่วบ่เฮ้ย พี่น้อง
ปลาซิวเนาะ
มาเด้อท่านผู้ชม มากินข้าวน้ำเจ
มาค่ะมา
<laughs> เออ อุ้ยนี่ไหม แกงอ่อมพวงไข่อันนี้
จะไปบ้าเผาซิมกัน
อ่อมน้องควายพี่น้อง
น้องควายขี่มัน
เอาท่านผู้ชม
อุ้ย
เอาเจเป็นยังไงสี
ไอ้ดีแซ่บ
แซ่บบ่คือสีหนาเป็นอิดโรย
แซ่บ
ควรท่านผู้ชมมื้อนี้แม่หมูก็ไม่กินน้ำ
มันนี่แม่นหมูเพิ่นนี่
เพิ่นมักเออปลาทูมัน
ทูมัน
แม่น
แต่ว่าเบาเท่าพี่น้องเนี่ย แกงอ่อมพวงไข่ นะครับท่านผู้ชม อันนี้
ไป
อันนี้ส้มเนื้อพี่น้องย่าง ส้มเนื้อย่าง นี่ครับเอานี่ตักให้ตะวินหรอบ่ตักตักแบ่งให้ตะวินไว้นั่นนี่
อืมเหนียวจังเลยน้องเถอะมาเบิด
อ่านี่ครับ แกงอ่อมน้องควายพี่น้องเมนูหากินยาก
มามาซิมึงไง
เอาซิม
แม่แม่โอ้
นี่เอาคือไปซิมตอนไหน
จำ
เดี๋ยวเนี่ย
ไข่สา
อื
อ
ม
โอ้ยหือมหอมแซ่บเด้อ
ม หอมหอมมาสั่น
แมน
มัน
เจ๊บ่กินบ่
หากินยาก
จะบอกเขากิน
เจ๊บ่กินน้องเจ๊บ่กินพี่น้อง
เดี๋ยว
ปฏิซิม
คุณน่ะ
ดังพี่ดังเดี๋ยวดังเจจะลงก็เก่าเดี๋ยวดังลงสิละ
นี่ไข่สา ยังก็เจ๊
ว่ามันเกี่ยวหรอก
ของเจ๊โดโดงยังก็เจ๊
ดงใน
ดงในได้พี่น้อง
กินอันนี้มันสิลงลงก็เก่าก็เลยบ่กิน
เออ สิบกว่าปีแล้วเด้อ
เอาคือจำแต่ป่าทู่เข้มเถอะครับเขาคือตั้งหลาย
เจ๊มักจังสิแหม่บ่าวเฒ่า
มากินสิบเจ
อืมมัก
เดี๋ยว
พี่น้อง
บ้านบ้าน
มื้อหน้าจะซื้อมาจาก อันนั้นดอกโลนึง
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวคืนนี้นะครับ นัดกับอสารคามไว้นะครับงวดที่ผ่านมาสี่เก้ามาเก้าสี่นะครับอสารคามให้ต่องวดแล้วงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคืนนี้จะปล่อยชุดสามตัวพี่น้อง นะครับปล่อยชุดสามตัวเด้อครับเพื่อได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัว
แม่น
อ่าเพิ่นจะปล่อยชุดสามตัวนะครับชุดสองตัวให้ต่องวดแล้วนะครับท่านผู้ชมอสารคามออกปุ๊บปล่อยปั๊บไม่ได้รอนาน นะครับ เอามาท่านผู้ชมกินข้าวน้ำกันบ้าวเทากินข้าวก่อนนะพี่น้องคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อเพราะว่า
บ่แม่น
อ่า ดึกแล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี พักผ่อนนะครับผมมากินข้าวน้ำกันครับผม พี่สาว
อ้วนคัก
คนอ้วนเออ เอฟ ซี ว่ายังไอ้นั่งนั่งทั้งพี่แน่ใหญ่พี่สาวนั่งพื้นไหลว่าสันให้นั่งทั้งโซฟานะ <laughs> เป็นยังบ่มักนั่งบนโซฟา
ผักยังเยอะ
เออตอนวันนั่งพื้นสบาย อืมพี่น้องนั่งแบบ เออเพิ่นนั่งบ่นั่งเด้บ่นั่งเด้ เออกินข้าวแล้วแล้ว
กินแล้วแล้ว
ป้าเฒ่ากับหัวแต่กินอิ่ม เออ เพิ่นได้ต้มปลาบ่มื้อเนี่ย
บ่ได้ต้ม
เอาบ่
ออมน่อง
ซื้อมาให้เกือบสามโลพุ่นนี่ปลา
เออไม่ลงมาเยอะ
อืมซื้อมาให้ต้ม
เอาหำสื่อป่ามา
ปลาสดๆอืม
มันเศร้าเปล่าหำ
บ่เออกินต้มปลาก็ดี
ว่า ยายกินอันนั้น
กินยัง
ออมน่อง
อ่อมน้องน้องควาย <laughs> แซ่บอยู่มันก็ตักไม่ถ้วยนึง
ว่าหำกินปะ
กิน
เออ
เออ
ยายก็กิน
แต่ว่าก็จะนั่นอีก ไว้ถ้าใส่เครื่องอีกพักหน่อย
อันนั้นไม่ร่มรสใส่ผักหน่อย
พักหน่อย
มันต้องมีหอมหลายๆหำ
ต้องมีหอมหอมแล้วก็พักอ่า
พอขมุกเคจะบ่ดู
ใบชะพูมันต้องมันต้องถึงกว่านี้เออ
เอออันนี้ก็ใส่หน่อย
อันนี้เพิ่นออมแบบบ้านๆครับพี่น้องกระแซบเพื่อน
ก็แซ่บแล้ว
เอาเดี๋ยวเบาเท่าไอ้นี่ก้อนพี่น้องอสารคามนัดไปนะครับเนาะเดี๋ยวจังมานั่งคุยกับพี่สาวอีกเออ เดี๋ยวเพิ่นยังท่านได้ฝันพี่น้องพูดละ ถ้าเพิ่นฝันเดี๋ยวจังจะลงให้ <laughs> ยังท่านได้ฝันเล่นวะ
บ่
ยังท่านได้ฝันพี่น้องเอา ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาคุยกัน สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สามทุ่มนะครับพี่น้องคืนวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอสารคามอยู่ในสายได้พี่น้องเด้อ นะครับคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเพราะว่าดึกแล้วนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็จะพักผ่อนนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เด่นให้ซีเก้า มาเก้าซี นะครับ ชุดสองตัวลงให้แล้วครับลงให้ตั้งแต่ตองวดครับผมออกปุ๊บปล่อยปั๊บไม่ต้องรอนานนะพี่น้อง โค้งสุดท้ายจะสรุปให้พร้อมพี่น้องแล้วก็มาฟังชุดสามตัวนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับยังท่านได้รับเนาะอาจารย์เนาะ
บอกครับบ้านหลับ
ท่านยังท่านยังท่านได้รับเป็นบ่
ครับผมบ้านหลับบ้านนอนครับ
อ่า <laughs> เออเทศเสียงก่อนพี่น้องคือเสียงอาจารย์คือเบาๆหรือจังไดอืม
ครับผม
ฝนตกบ่เมื่อวานเนี่ย เมื่อคืนเนี่ย
บ่ตกบ่ตกครับ
ปาดอยู่ทั้งนี้ปานฟ้าหัวอาจารย์นี่ตกมัดขึ้นอืม
มันขาดมาหลายมือแล้วเนี่ยครับโดนแล้วครับว่าฝนมาตก
ครับ เป็น
จักหน่อยสิได้เอิ้นหาฝนละบัด
อ่า จังไดช่วงเมื่อกี้น้ำท่วม ดำหน้าไม่แล้วหมดระบ่น้ำท่วมสารคามบรบือเนี่ย
ครับผมเขามันก็ขึ้นยาวหลายเติบแล้วล่ะ
เขาขึ้นแล้วอืม
ครับผมเขาขึ้นแล้วขึ้นงามแล้ว
ท่านผู้ชม อ่าช่วงที่ผ่านมาน้ำท่วมสารคามนะครับ บ้าน
จังว่าครับผม
บ้านอาจารย์กระท่วมอำเภอบรบืออยู่อำเภอบรบือบ่อาจารย์
ครับผม
เอาชุดชุดสองตัวอาจารย์ย้ำให้ เอฟ ซี นะชุดสองตัวให้เด่นตัวไหนก็ครับ
สองตัวเป็นเจ็ดกับเก้าครับ
ครับเด่นเจ็ดรองเก้าครับผม
ครับผม
อ่า
มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ครับ
ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ครับ
เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่
ครับ
เก้าศูนย์
เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่เก้าศูนย์แต่ว่าอาจารย์ให้ตัดเก้าสี่ออก
ครับผมตัด
เอาเก้าศูนย์
ที่ว่ามันออกแล้วก็ตัดออกครับผม
ตาผู้ใดมักกะ แล้วแต่มันบ่
ครับผม
เน้นให้ตัวใดครับ
เอาเก้าศูนย์เข้ามาแทน
เน้นให้ตัวใด
เน้นเน้นชุด หลักเจ็ดครับ
ครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เหรอครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่แต่ว่าอาจารย์ให้วงแค่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่บ่ครับผม
ครับผม
หลักเก้าคือเก้าสาม
หลักหลักเก้าก็คือเก้าสามเหรอครับ
ครับหลักเก้าคือเก้าสามพี่น้องอ่า
ครับผม
เอา โค้งสุดท้ายชุดสามตัวครับผม อาจารย์จะจับชุดสามตัวให้มาครับ
ครับผม
อ่า จับตัวใดแน่อาจารย์
จับจุดมี เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เนาะครับเอา
ครับเสียงดังนะด้วยอาจารย์เด้อ
หกเจ็ดหนึ่งครับ
หกเจ็ดหนึ่งครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ
ครับ
หกเจ็ดสามครับ
ครับ
ศูนย์เจ็ดสามครับ
ครับ หกเจ็ดหนึ่ง
แล้วก็
หกเจ็ดสาม
ครับผม
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสามครับ
หกเจ็ดสี่
ครับ
ครับผม แล้วก็ศูนย์เก้าสาม
ครับ ศูนย์เก้าสาม
หกเก้าสาม
ศู ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับศูนย์เก้าสาม
เป็นเจ็ดคูเป็นหกคู
เป็นเจ็ดคู่ครับถามีหกเก้าสามอีกตัวหนึ่ง
เจ็ดเป็นเจ็ดคูอ่ะ
ครับ
ครับผม
หกเก้าสามอีกหางหนึ่งป่ะครับผม
ครับผม
มีหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสามหกเจ็ดสี่ ครับศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดสามศูนย์เก้าสาม ศูนย์เจ็ดสี่นี่บ่เอาเอาเป็นศูนย์เก้าสามมันมาครับผม
ครับผม ครับผม
อ่า ราคาหกเก้าสามครับอีกหางหนึ่ง
ครับผมอีกครั้งหนึ่งหกเก้าสาม
หกเก้าสาม หลักร้อยนี่หกกับศูนย์มาครับผม
ครับผมหกกับศูนย์
หลักร้อยหกกับศูนย์อ่า
มาบ่
เด่นเด่นหางไหนอาจารย์
เป็น หก เจ็ดหนึ่งนี่หกเจ็ดหนึ่งแล้วหกหนึ่งแล้วครับ
ครับ
เป็นตัวตามตัวเลขเหรอครับ
ครับ
หกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ด หกเจ็ดสี่บอกหกเจ็ดสี่
ครับเด่นตัวที่เน้น
ครับผม
หกเจ็ดหนึ่ง
ครับผมเน้นตัวที่หนึ่ง
หกเจ็ดสี่ครับ
แล้วก็ หกเจ็ดสามเน้นหลักหกครับเน้นหลักหก
ครับ อะไรนะครับ
เน้นเน้นหลักหกหลักร้อยครับหลัก
เน้นหลักหกหลักร้อยอ่า
ครับผม
เอาท่านผู้ชมหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสามหกเจ็ดสี่แล้วก็หกเก้าสาม เน้นหลักหกพี่น้องหลักร้อยเด่นที่หก
ครับผม
อ่า สองตัวมีเพิ่มหรือมีเปลี่ยนอย่างครับสองตัวที่จับไปให้
สองตัวผมมีเพิ่มครับผมมีเปลี่ยน
ครับเหมือนเดิมมันมาครับผม
ครับผม ที่อยากจับตัวที่ สองตัวก็คือ เจ็ดกับเก้าล่ะถ้ามันมานำกันก็จับใส่เอาหน่อยที่จับเอาครับผม
ครับ เลขเด่นอาจารย์มาที่ให้เด่นเจ็ดกับเก้านะผู้ใดมัก เพื่อมานำกันกับจับใส่เลยมาครับผม
ครับผม
อ่ะ
ครับผม
เอา นะครับ อาจารย์ก็ช่วง ดึกๆกับเสียงจะบ่ค่อยดัง
ครับผม
หรืออาจารย์ง่วงนะบุนี่พี่น้อง
ครับผม
<laughs> เอาบ่าวเฒ่ารบกวนซ้ำนี่ครับผม
ครับผมครับ
ครับอาจารย์
ครับผมให้โชคให้มานครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
เอาท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันครับ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับอสารคามนะครับผม เด่นสี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง นะครับสี่เก้ามาเก้าสี่นะครับเน้นให้สามคูให้สี่เก้ามาเก้าสี่นะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ตั้งแต่ตองวดพี่น้องนะครับเด่นเจ็ดกับเก้านะครับผมเด่นเจ็ดรองเก้านะครับเลขติดหนึ่ง สาม สี่นะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่อาจารย์ว่าเก้าสี่ออกแล้วนะครับเอาเก้าศูนย์เข้ามาใส่นะครับหรือผู้ใดมักเก้าสี่ก็ติดไว้ได้ นะครับเน้นให้สามคู่เด่นวงให้คือสองคู่เจ็ด หนึ่งกับเจ็ด สี่ครับเก้า สามนี่เป็น ทารักเก้าคือเก้า สามนะครับผม มาได้บนล่างด้วยพี่น้องเด้อนะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่อันนี้ชุดที่ให้ตองวด นะครับชุดโค้งสุดท้ายอันนี้บ่าวเฒ่าสรุปให้นำพี่น้องชุดสองตัวชุดสามตัว สามตัวอาจารย์เน้นหลักร้อยหกกับหกกับศูนย์เด่นที่หก นะครับหกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดสาม หกเจ็ดสี่ หกเก้าสามผู้ใดมักหกเก้าหนึ่ง หกเก้าศูนย์ก็ติดไว้ได้พี่น้องได้หกเก้าหนึ่ง หกเก้าศูนย์ได้อันนี้อาจารย์จับไซเด่นหลักเจ็ดนะครับผมหลักศูนย์ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เก้าสาม เน้นไซตัวเด่นนี่เห็นป่ะพี่น้องมีเด่นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เก้าสามอาจารย์จับให้แค่นี้ ชุดสามตัวนะครับหามาเลขไทยสามตัวด้วยท่านผู้ชมเด้อ นะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับหลักร้อยเด่นหกรองศูนย์ นะครับ เอา นะครับ พี่สาวเองท่านในนอนกินยาแล้วบ่
เดี๋ยว
กินแล้ว <laughs> เออนี่แหละครับ เอฟ ซี เขาว่าคือบ่อยพี่สาวนางแน่เพิ่นก็นั่งแป๊บเดียวพี่น้อง มักนั่งพื้นนะครับเออ
จังเย็น
นั่งพื้นนั่งสบาย เออเอาบอกขึ้นไปนั่งย้อนขา เอฟ ซี ว่าอยู่เอ้า
ฮะ
บ่าวเฒ่าคือบ่ให้พี่สาวนั่งโซฟาให้นั่งนี่พี่น้องทั้งให้นั่งนี่
ทั้งให้นอนก่อน
ตรงนี้ก็นอนได้พี่น้องนอนได้เออเพิ่นบ่นอนเพิ่นว่าเพิ่นย่านเพิ่นกิ่งตกอันนี้อันนี้มันจะเป็นที่นอนดึงมาได้
ว่า
เออบ่นอนเออ
เอ็นนอนเย็นจังเย็นเออดีอืมนอนง่าย
อ่ากับเขาวเขาบ่อยากซื้อหยังมาหลายพี่น้องเพราะว่าอยากให้เพิ่นกินแต่ปลาอืม
แม่น
กินปลามันจังไขมันบ่หลายแล้ว ไอ
ฮะแต่นี้มันก็หลายเลยโควิด
เออเพราะว่าพี่สาวอายุเยอะแล้วพี่น้องแต่ว่ายังเบ้าเท่านี้ก็ มือควบคุมมือมือบ่ควบคุมคือกันที่ผมก็ได้กินมัน
เอื้อยเอื้อยก็ห้าห้าสิบหกแล้วเนาะ
ผมก็กินมันหลายคือกันที่ผมก็ได้
แม่นห้ามกินหยัง
กิน
บ่ห้ามกินน้ำหวานนั่นบ่
ไปเฮ็ดไปก็กินอยู่อืมพี่น้อง นะครับกิน
ลำคันลำนะมันจังบ่ได้สี
อืม นะครับ
สี เอื้อยมันสีเลยเอื้อยสีมาสิบปีแล้ว
เออเอายามเช้าตื่นจากโมงยามเช้าเนี่ยคือลุกแต่เช้า
ตีห้า
อติหาลึกกะติ
เอื้อยเคยลุกอยู่บนตีห้า
ตีห้า
อืมเอื้อยสิหูเมียโลด
บ่ นั่งปุ่มตื่นแล้วตีห้าหนึ่งอ๋อ
บ่ เอื้อยก็เอากุญแจไว้นำนี่
อ๋อ
เพราะว่าจังบ่ได้ปลุกหลาน
ก็ไปเข้า
ก็ไปเข้าเรือนพุ่น
เฮียนพุ่น
อืม
ตื่นแต่ตีห้า
ตีห้าซุมื้อ
พอพี่สาวอยู่บ้านมันตื่นแต่ตีห้า
เออยายตื่นตีห้า
พี่น้องอืม
อืมตื่นมานึ่งข้าว
เจ้าก็ซื้อปลาซื้อหยังมาให้อยู่
อืม
นะครับพวกของทะเลก็บ่อยากให้กินหลาย
บ่
มันมันไอ
แล้วตอนสูง
แคลอรี่สูงว่าสั่นเพิ่นว่าเออ
<laughs>
มาช่วงนี้ก็อ้วนขึ้นอยู่เออ
โอ้ยอ้วนขึ้นหลายหำ
อ้วนขึ้นหลายบ่
ผู้เดียวอันนี้เจ็ด
น้ำเอาได้ชั่งน้ำหนักบ่อยู่บ้าน
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอืม
อืม
มื้อนี้ก็ซื้อปลาแล้วครับซื้อมือว่านก็ซื้อทั้งปลาทู
ทั้งอันกุ้ง
ทั้งกุ้งแต่ว่าไอ้มึกก็ซื้อ <laughs> แต่
<laughs> ซื้อ
มื้อนี้ซื้อปลานิ่นมาให้ต้ม
อืม
เพิ่นเลยว่าจะต้มมื้ออื่นอยากให้กินปลา
อืม ตกเป็นสัตว์
อืม
อืม
นะครับ เอานอนหลับฝันดีนะครับจังรอเพิ่นฝันถ้าเพิ่นฝันดีเดี๋ยวจังจะถามให้ดอกพี่น้องถ้าเพิ่นท่านได้ฝันพี่สาวก็ได้เพิ่นอยู่อีกหลายมืออยู่เออ
โอ้ยพูดน่ะ
อย่าลืมก่อนนอนไหว้ขอเพิ่นเด้อ
ไหว้
เออไหว้
เย่ไหว้ซุมื้อ
ขอปูขอไอ้
เออขอปู เออ
ผู้ที่เพิ่นเคยมาให้อืม
เออ ปูอัน เฒ่าปู
ผู้เฒ่าอืม
เอออืม
หาเพิ่นมาให้
เออเย่ฝากกราบไหว้เย่ขอซุมื้อ
อืม
อืม
เอา พี่สาวจะนอนเลยพี่น้องนะครับพอกันคลิปหน้าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนเด้อนะครับผมขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ